ย้อนประวัติศาสตร์ ศึกษาเรื่องราว สถานีโทรเลขแห่งแรกของประเทศไทย ณ วันแบงคอก กรุงเทพมหานคร ร่วมรักท้องทะเล รับแรงบันดาลใจ หลักคิดและมุมมองระดับจิตวิญญาณ ผ่านเรื่องราวชีวิตการทำงานของช่างภาพใต้น้ำ ระดับแถวหน้าของเมืองไทย คุณนัท สุมนเตมีย์ และชวนทำต้มยำกุ้งสูตรโบราณ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในทุกมิติกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน วิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ เริ่มกันเลยกับวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้จะพาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ สถานีโทรเลขแห่งแรกของประเทศไทย กรุงเทพมหานคร ตามน้องปุ๊กกี้ไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ปุกกี้พามาอยู่ที่ Landmark Club ที่ One Bangkok ค่ะ ห้างระดับโลกใจกลางกรุงกับที่นี่เลยค่ะ สถานีวิทยุโทรเลขแห่งแรกของประเทศไทย The Wireless House One Bangkok ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าถนนวิทยุทำไมเราถึงต้องเรียกกันด้วยชื่อนี้ เดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ ไปค่ะ One Bangkok ร่วมมือกับกรมศิลปากร เพราะสถานที่แห่งนี้มีเสาวิทยุโทรเลขอยู่ค่ะ และต้องการจะเก็บรักษาเอาไว้ ก็เลยสร้างนิทรรศการถาวร ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพื้นที่ตั้งโครงการ อันเป็นที่มาของชื่อ ถนนวิทยุ โดยนำเสนอประวัติศาสตร์ของสถานีวิทยุโทรเลขแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการสื่อสารให้กับผู้มาเที่ยวชมนั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในปี สอง พันสี่ร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่จะเล่าว่าประเทศไทยของเราได้มีการส่งออกข้อความออกไปได้เป็นครั้งแรก ซึ่งส่งได้ไกลนะคะ จากกรุงเทพไปจนถึงสงขลาเลยค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า ปีก็จะเป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่เรามีการพัฒนาตัวอาคารใหม่นะคะ มีเครื่องใหม่เข้ามา มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาทำให้ส่งข้อความออกไปได้ไกลมากกว่าเดิม จากกรุงเทพไปจนถึงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนยุควิทยุโทรเลขค่ะคุณผู้ชมที่จะเป็นการนำเสนอว่าสถานีวิทยุโทรเลขศาลาแดงเนี่ยได้เป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารไร้สายของประเทศ และนำพาความทันสมัยมาสู่ย่านนี้ค่ะ ต่อมานะคะคุณผู้ชมจะเป็นยุควิทยุกระจายเสียงค่ะ ซึ่งจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ เคยเป็นพื้นที่ทดลองการกระจายเสียงในยุคแรกๆของประเทศไทยเลยค่ะ โซนที่สามนะคะคุณผู้ชมจะเป็นการขุดค้นพบอนุรักษ์และปฏิสังขรณ์ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นการเล่าถึงการอนุรักษ์ทั้งตัวอาคารโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่ถูกขุดค้นพบในพื้นที่นี้เลยนะคะ และชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุดคือชิ้นนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นถ้วยชามนะคะ ลายไทยและเทพนมนั่นเองค่ะ สมบูรณ์มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องมาดูใกล้ๆเลยนะคะ มาถึงโซนสุดท้ายค่ะ จะเป็นการบอกเล่าถึงพัฒนาการของถนนพระรามสี่และวิทยุค่ะคุณผู้ชม ที่จะบอกเล่านะคะ เรื่องราวของย่านนี้ตั้งแต่ในยุคทุ่งศาลาแดงเลยค่ะ และเล่าถึงนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ วิวัฒนาการความเป็นสมัยใหม่ต่างๆ ผ่านในเรื่องของนวัตกรรมและสถาปัตยกรรม ผ่านชิ้นงานนิทรรศการเหล่านี้เลยค่ะ อย่างชิ้นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขาก็จะเล่าว่าในยุคนั้นนะคะ เรามีวัฒนธรรมความบันเทิงเข้ามาเยอะมากขึ้นนั่นเองค่ะ ผู้คนนะคะเริ่มมีเวลาว่างแล้วก็มีกิจกรรมทำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเต้นลีลาศหรือว่าการนั่งปิกนิกในสวนสาธารณะด้วยค่ะ โอ้โห วันนี้สนุกมากเลยค่ะคุณผู้ชมที่ได้มาเรียนรู้ถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและการสื่อสาร ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศในแต่ละยุคได้อย่างสุดยอด จนปุ๊กกี้ถึงกับร้องว้าวเลยค่ะ ช่วงนี้กลับมาพบกับพี่ปูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้ค่ะ โอ้โห ถือได้ว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์จริงๆนะคะ มีเวลาต้องพาบุตรหลานไปเยี่ยมชมกันบ้าง เขาจะได้รู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ค่ะ และช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยค่ะ กับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ ในบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สักครู่กลับมาค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ จี แอล โอ นำโดยพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดตัวโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปี เจ็ด ณ โอโรส ฟู้ดแอนด์เบเวอเรจ จังหวัดนนทบุรี โดยปีนี้ได้ทำการคัดเลือกชุมชนที่มีศักยภาพในการพัฒนาจำนวน สิบสี่ ชุมชนจากทั่วประเทศ ซึ่งตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่ปี หนึ่ง ถึง เจ็ด จำนวนชุมชนที่ได้รับการพัฒนาแล้วทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด ชุมชน เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการบริหารจัดการชุมชน ด้วยผลิตภัณฑ์และบริการที่มีเอกลักษณ์ของภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้มีสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลอดจนให้ความสำคัญในการสนับสนุนด้านการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ให้ชุมชนสามารถใช้จุดแข็งของตนเองมาพัฒนาต่อยอดช่วยพัฒนาเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นให้เกิดการหมุนเวียนต่อไป ซึ่งในงานนี้มีการเวิร์กช็อปแก่ผู้นำชุมชนอีกด้วย
แต่ละชุมชนเนี่ยมีอัตลักษณ์แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว บางชุมชนก็เด่นในเรื่องของสินค้าอุปโภค สิ่งเหล่านี้จะต้องได้รับการพัฒนาให้สู่ระดับสากลมากขึ้นนะถ้าเป็นสินค้าอุปโภคก็ต้องมีแพคเกจจิ้งที่สู่ระดับสากลได้ ทั้งหมดเหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยพี่น้องประชาชนในประเทศนี้จะต้องได้เห็น นั่นก็คือเพิ่มขีดความสามารถในการประชาสัมพันธ์ รวมทั้งเราก็มีช่องทางที่ประชาสัมพันธ์ช่วยด้วยนะครับในเว็บไซต์ของสำนักสลากเองนะครับ เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้ ขอพาท่านผู้ชม ดำดิ่งลึกใต้ล่ามหาสมุทรหรือทวีปโลกที่ แปด ที่สวยงามและแสนมหัศจรรย์ ไปพร้อมกับเรื่องราวเส้นทางการเดินทางที่ยาวนานของชีวิตนักถ่ายภาพใต้น้ำท่านนี้ ที่ตั้งแต่วัยเยาว์ติดตามคุณพ่อท่องโลกแห่งท้องทะเล กระทั่งสำเร็จการศึกษาและได้เข้าสู่อาชีพการเป็นช่างภาพใต้น้ำเมื่ออายุ ยี่สิบ กว่าปีเท่านั้น จากวันนั้นถึงวันนี้ สามสิบ กว่าปี ได้สั่งสมประสบการณ์การดำน้ำถ่ายภาพมาแล้วทั่วโลก ซึ่งวันนี้จะได้มาแบ่งปันเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจ หลักคิดและมุมมอง จากการเห็นโลกใต้น้ำที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลึกซึ้ง ถึงระดับจิตวิญญาณเลยทีเดียว เราจะไปรับฟังพร้อมๆกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ช่างภาพใต้น้ำระดับแถวหน้าของเมืองไทย คุณนัท สุมนเตมีย์ และตอนนี้ปุ๊กก็อยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ คุณนัท สุมนเตมีย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่นัทนะคะ
ครับ
พี่นัทเองนะคะได้อยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งที่คนน้อยคนจะจะลงไปอยู่ได้ แล้วการเห็นโลกใต้น้ำแต่สามารถเป็นหลักปรัชญาให้กับชีวิตของเราได้ ได้เห็นมุมมองที่หลากหลายมากๆเลยใช่ไหมคะ
ผมว่าผมโชคดีนะที่ผมได้มีโอกาสเดินทาง
ค่ะ
เนื่องจากผมเริ่มทำงานมาจากการเป็นช่างภาพนิตยสาร
ค่ะ
ท่องเที่ยวอย่างอนุศาสตร์สท
ค่ะ
เข้าออฟฟิศเนี่ยมันก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือเข้าไปส่งต้นฉบับ แล้วก็ออกเดินทาง เตรียมตัวออกเดินทาง ผมชอบทะเลเพราะว่าทะเลเนี่ยมันจะเป็นที่ที่น้ำกับขอบฟ้ามันมาบรรจบกันเป็นเส้นเดียวเนี่ย
อืม
ถ้าเราอยู่ในเมืองนานๆเราไม่ได้เห็นเส้นขอบฟ้าเป็นหลายๆเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบชีวิตเรามันขาดอะไรไปสักอย่าง
อืม เหมือน ขาดอาค่ะ เครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าการที่จะลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะพี่นัทเองอาจจะง่ายกว่าคนอื่นหรือเปล่าที่คุณพ่อก็คือพาดำน้ำตั้งแต่เด็ก
ผม ผมโชคดีที่ว่า แปดเก้า ขวบผมก็ไปเที่ยวทะเลกับพ่อไปดำน้ำกับพ่อ เราก็ซึมซับความรู้สึกความชอบและโอกาสที่เราได้เดินทางมาตั้งแต่เด็ก ถึงตอนนั้นผมยัง ยังไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโตขึ้นไปผมจะทำอาชีพอะไร ความคิดในสมองหรือบางทีมันอาจจะอยู่ในยีนของผมมาตั้งแต่เด็กก็ได้มั้งการดำน้ำถ่ายภาพเนี่ยถามว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้ดีไหม
อืม
ทุกวันนี้ไม่ง่ายครับ เมื่อเทียบกับเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ซึ่งมันอาจจะมีพื้นที่อยู่บ้าง สมัยก่อนก็ถ่ายรูปด้วยความอัตคัดขัดสนนะครับ เพราะกล้องใต้น้ำเนี่ยเราใช้ฟิล์มแค่ สามสิบหก รูป ข้อจำกัดนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่สอนเรา
ค่ะ
ให้รู้ว่าเมื่อเราสามารถทลายข้อจำกัดไว้ได้แล้วเนี่ย เราสามารถจะทำสร้างสรรค์อะไรได้มากขึ้น
เคยเสียทั้งม้วนเลยไหมคะ
โอ้แน่นอนครับ <chuckles> ผมมีคติอย่างหนึ่งก็คือผิดเป็นครู คือเรารู้อะเราเรียนรู้ทุกอย่างจากข้อผิดพลาดของเราเอง เมื่อเราถ่ายรูปออกมาแล้วเกิดมันเสียไปเนี่ย หรือว่ามัน มันภาพได้มืดออกไปหรือสว่างเกินไปเนี่ย ในช่วงที่ผมถ่ายด้วยฟิล์ม ผมก็เอาฟิล์มสไลด์มานั่งส่องดู
อืม
ดูว่าเราผิดพลาดตรงไหน เราจะแก้ไขยังไง
อ๋อ
อันนั้นครับก็คือการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดตัวเอง ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนแหละครับ
การใช้ชีวิตอยู่ในโลกใต้น้ำถ่ายภาพใต้น้ำแบบนี้นะคะ ให้อะไรกับพี่นัทบ้างในเรื่องของหลักคิดในการใช้ชีวิตค่ะ
ผมคิดว่าบางครั้งเรา การที่เราพยายามทำอะไรมากจนเกินไปอะ คืออย่างเวลาเราถ่ายปลา หรืออะไรก็ตามเนี่ย เวลาถ้าเราอยากได้ภาพนั้นมากจนเกินไปอะ เรามักจะไม่ค่อยได้หรอก
อาๆๆๆ
ความไม่ประมาทอะเป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม
จริง ๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความอยากได้ภาพของเราเนี่ย บางทีมันทำให้เราค่อย ๆ Push ตัวเองไปเกินลิมิต แต่จริง ๆ ในโลกใต้ใต้น้ำเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีเรื่องที่สำคัญที่สุด ก็คือเรื่องของเวลา
ค่ะ
ในความลึกที่เราอยู่นะครับ เรามี Dive Computer ที่จะบอกเวลาเราว่า เราอยู่ในความลึกนั้นได้แค่ไหน ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร วันหลังเรามีโอกาสกลับมาถ่ายได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา Push เกินลิมิตไปมากเนี่ย สุดท้ายเราจะพบว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกก็ได้
อืม
คือตราบที่เรายังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสได้ดำน้ำอยู่
ค่ะ
เราก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาถ่ายภาพนั้นใหม่ได้
ก่อนจะดำน้ำก่อนจะไปถ่ายภาพปลาแต่ละชนิดก็ต้องศึกษาเรียนรู้ก็คือเราจะต้องทำการบ้านค่อนข้างพอสมควร
เราก็เตรียมตัวไปตั้งแต่ก่อนเดินทางว่าเราจะไปถ่ายปลาตัวนี้ต้องเดินทางไปที่ไหน
ค่ะ
จะไปดูฉลามหัวค้อน มันก็มีหลาย ๆ ที่ให้ดู อย่าง อย่างที่จะไปเห็นได้เยอะ ๆ เป็นร้อย ๆ ตัวก็อย่างอาจจะเป็นที่กาลาปากอส อะไรอย่างเงี้ย ฉลามวาฬ อย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีบ้านเราใกล้ ๆ คือเกาะเต่า
มีเหตุการณ์ไหนที่เวลาถ่ายภาพแล้วยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็ได้มาค่ะ
การถ่ายภาพเนี่ยผมว่า การที่เราจะได้ภาพหรือไม่ได้ภาพเนี่ย ส่วนหนึ่งมันไม่ได้อยู่ที่เรา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งอยู่ที่ว่าเขาอนุญาตให้เราถ่ายตรงนั้นแค่ไหนมากกว่า
อืม
คือเราแค่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วจังหวะที่มันเกิดขึ้นน่ะ เรามีโอกาสได้บันทึกภาพกลับมา ผมว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้มัน มันแตกต่างไปจากการถ่ายภาพอย่างอื่นทั่วไปนะ
ถ่ายภาพด้วยการใช้กล้องฟิล์มนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือทุกครั้งที่จะกดชัตเตอร์คือต้องแบบเป๊ะมากๆคือมันมันสอนอะไรบ้างอะค่ะ
ครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยคาดหวังอะไรกับชีวิตมากนะ ก็คือเมื่อตอนอายุ สามสิบ ปี ผมยังไม่รู้เลยว่าอีก สิบ ปีผมจะทำอะไร
อืม
เราก็ทำไปตามจังหวะของชีวิต คือเราไม่ ไม่ได้ไปพยายามเค้นหา ค้นหาอะไรมากมายว่า เราจะต้องเป็นอย่างงั้น เป็นอย่างงี้ เราจะต้องมีชื่อเสียง
อืม
เราจะต้องเป็นอย่างงั้น เป็นคนนู้นเหมือนคนนี้ เราจะเป็นเหมือนใครไม่สำคัญหรอก สำคัญที่ว่าเราอะ เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
ผมว่าแค่นั้นน่ะ
ค่ะ ความประทับใจที่สุดไม่ว่าจะทริปไหนเลยในตลอดชีวิตการทำงานคือห้วงเวลาไหนแล้วก็ไปถ่ายภาพอะไรคะ
โอ้โฮ ยากมากเลยอะ เราเปรียบเทียบกันไม่ได้อะ หลาย ๆ อย่างมันเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว แต่มันก็ยังอยู่ในความทรงจำของเราอยู่ หลาย ๆอย่างเพิ่งเกิดไม่กี่วันมาก่อน
คือ อาค่ะ
มีความสุขทุก ๆ ครั้งที่ได้ออกเดินทาง ในขณะเดียวกันก็มีความสุขทุก ๆ ครั้งที่ได้เดิน เดินทางกลับมาบ้าน มันเป็นความสุข สอง ครั้งที่ ที่ ที่เราจะเก็บของจัดกระเป๋าออกจากบ้าน
อืม
ได้เจอคนที่เรารัก ได้เจอบ้าน
ค่ะ
ได้กลับมานอนบนเตียงนุ่ม ๆ สบาย ๆ
อ้อ
ผมว่ามันก็ ไม่รู้นะ ผมว่าชีวิตผมก็มีความสุขกับ สอง อย่างนี้แหละ <chuckles>
ถามเรื่องว่ามีภาพความประทับใจอะไรแต่สิ่งที่พี่นัทตอบมาคือล้ำล้ำกว่าที่คิดไว้ไปสัมผัสก็เห็นภาพมันก็คือจบแค่นั้นสวยงามก็คือจบตรงนั้นแต่จริงๆแล้วคือทั้งหมดอยู่ที่ตัวเรา
มันอยู่ที่ตัวเรา แล้วก็ส่วนหนึ่งผมว่ามันอยู่ที่ว่าเรา
ค่ะ
คอนเน็กต์ กับอะไรด้วย
อืมภาพของพี่นัทถ่ายมาสวยทั้งนั้นเลยนะคะและที่สำคัญค่ะพี่นัทเคยรวบรวมเป็นหนังสือ
เป็นงานส่วนตัวครั้งหนึ่งครับ ชื่อว่า The Okeanos นะครับ
ค่ะ
เมื่อสักประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว แล้วก็สักเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย เรารวบรวมงานของเพื่อน ๆ ที่ดำน้ำด้วยกันนะครับ ทำหนังสือที่ชื่อว่า The Eighth Continent รวบรวมภาพ รวบรวมงานของการเดินทางไปดำน้ำ
อา
ถ่ายภาพจากหลาย ๆ พื้นที่บนโลกนี้
The Eighth Continent ก็คือเป็นทวีปที่แปดนะคะโลกของเรามีเจ็ดทวีปแต่จริงๆคือมีอีกทวีปหนึ่งทวีปใต้น้ำ
ใช่ ทวีปที่แปด ใช่ ทวีปใช่ไหม ใช่ ใช่
เราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าภาพที่อยู่ในนั้นภาพที่เด็ดๆสวยๆเป็นยังไงค่ะโอ้โฮคุณผู้ชมคะสวยมากๆเลยค่ะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ถ้าใครได้ครอบครองหนังสือนี่คือมีคุณค่ามากพอพอเราได้เปิดดูแต่ละหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่สวยงามแล้วเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเป็นทวีปที่แปดจริงๆนะคะ
ครับ ครับ ครับผม <chuckles> ครับ ครับ ใช่ ผมใช้คำว่า อ่า มันเป็นบ่อเกิดของสรรพชีวิตบนโลกใบนี้ แต่เมื่อมองให้ดี ๆ แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรากิน หรือแม้กระทั่งอากาศที่เราหายใจ
ค่ะ
นะครับ เชื่อไหมครับว่ามันมาจากแพลงก์ตอนพืชในทะเล
อืม
คนอาจจะคิดว่าปอดของโลกนี่คือป่าอเมซอน หรืออะไรพื้นที่ใหญ่ ๆ ใช่ไหม
แต่จริงๆน้ำคือพื้นที่เยอะมากๆสามในสี่ของโลกนะคะพูดคุยมาถึงตรงนี้แล้วนะคะได้ข้อคิดมุมมองแรงบันดาลใจเยอะมากๆเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวออกไปดำน้ำไหมเดี๋ยวออกไปแคมปิงข้างนอกไหมไป outing ข้างนอกนะคะถ้าใครอยากจะไปทำกิจกรรมเหล่านี้นี่คือมาที่นี่ที่เดียวได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวพี่นัทพาปุ๊บไปดูนิดหนึ่งได้ไหมคะเผื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้นะคะไปกันเลยค่ะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะ โอ้โฮ คุณผู้ชมคะ เข้ามานี่เลยเห็นเด่นชัดมากๆ คือเต็นท์ใหญ่มากๆเลยค่ะ เสน่ห์ของการไปตั้งแคมป์นี่มันยังไงคะพี่นัท
เวลาที่เรามีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตกับธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าการแคมป์เนี่ยมันเป็น อาจจะเป็นประตูบานแรกอย่างที่บอก
อืม
ให้เราไม่ได้ไปแหย่ตัวไปสัมผัสกับธรรมชาติเล็กน้อย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่กิจกรรมอย่างอื่น ๆ ถ้าเกิดเราได้มีโอกาสได้เดินทางกลับไปสู่ธรรมชาติ ไปใช้ชีวิตในธรรมชาติเนี่ย เราจะมองธรรมชาติในมุมที่มันเป็นจริงมากขึ้น
อืม
มากกว่าที่จะดูในหน้าจอ
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้อยู่ที่ช็อป อูได้ของหลายชิ้นเลย <chuckles> ค่ะ
ครับผม
แล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมคงจะเริ่มสนุกไปกับเราแล้วนะคะ จากอาชีพที่พี่นัทรักแล้วก็ทำมาสั่งสมประสบการณ์มามากมายเลยนะ สุภาพบุรุษที่ชื่อนัทสุมนเตมี ให้คำนิยามตัวเองว่าอะไรคะ
ผมไม่เคยให้คำนิยามกับตัวเองอะไรมากมายเลยนะ
อืม ค่ะ
ผมเป็นคนที่อยากรู้อะไรก็จะศึกษาอย่างจริงจัง
ค่ะ
ในแทบทุกเรื่อง ศึกษาจากผู้รู้ ศึกษาจากตำรา ศึกษาจากโอกาสที่ได้มีโอกาสได้ออกเดินทางไปทำสิ่งนั้น ๆ ด้วยตัวเอง แล้วก็ศึกษาจากข้อผิดพลาดของตัวเอง ผมว่าหลาย ๆ สิ่งที่มันประกอบกันขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นคำตอบที่ดีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็เป็น เป็นคำตอบ ต กับหลาย ๆ สิ่งที่ผ่านมาในชีวิต
และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราที่วาไรตี้สี่ภาคขอชื่นชมยกย่องอย่างยิ่งนะคะ ในหลักคิดมุมมองนะคะ จากประสบการณ์ชีวิตในการทำงานเป็นช่างภาพถ่ายภาพใต้ท้องทะเล ให้เราได้เห็นภาพสวยงามนะคะ วันนี้ได้มาสร้างแรงบันดาลใจหลากหลายเรื่องราวมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และแน่นอนค่ะ ทางวาไรตี้สี่ภาคของเรานะคะ มีกระเช้าจากใจตราแม่ครัว ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย มอบกระเช้าพิเศษนี้
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆนะคะ ที่มาสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเรา คุณนัทสุมนเตมี ขอบพระคุณมากค่ะบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค
ขอบคุณครับ
ช่างภาพใต้น้ำระดับแถวหน้าของเมืองไทย คุณนัทสุมนเตมีย์ มาถึงช่วงเมนูสี่ภาคไปอิ่มอร่อยได้ประโยชน์กับเมนูอาหารไทยทั่วทั้งประเทศนะคะ วันนี้เป็นเมนูอะไรไปชมกันเลย
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาคครั้งนี้เมื่อพูดถึงต้มยำกุ้ง ความแซ่บความอร่อยหอมสมุนไพรไทยๆก็ลอยขึ้นมาทันทีค่ะ และสุดพิเศษสำหรับวันนี้ทางร้านข้าว ถนนวิทยุกรุงเทพมหานคร จะมาสาธิตการทำแบบต้นตำรับกับต้มยำกุ้งสูตรโบราณ โดยสูตรโบราณนั้นจะไม่มีคำว่าน้ำข้นหรือน้ำใสนะคะ แต่จะใช้ความมันจากหัวกุ้งแม่น้ำเท่านั้นค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ ขั้นตอนการทำต้มน้ำสต๊อกไก่จนเดือดแล้วใส่ตะไคร้ข่าที่ทุบแล้ว พอเริ่มส่งกลิ่นหอมสมุนไพรตามแบบฉบับต้มยำกุ้ง ก็ได้เวลาใส่กุ้งแม่น้ำตัวโตๆลงไปเลยค่ะ และเพื่อให้ได้ความหวานของกุ้งต้องต้มทั้งเปลือกแบบนี้เลยนะคะ ระหว่างนี้หากมีฟองจากกุ้งก็ตักออกได้ค่ะ จากนั้นใส่เห็ดฟาง ตะไคร้ซอย ข่าซอย พริกขี้หนูทุบ และบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวสำหรับความข้นของเมนูต้มยำกุ้งสูตรต้นตำรับนี้ การปรุงรสชาติต้องพรีเมียม ด้วยการเหยาะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และนี่คือต้มยำกุ้งสูตรต้นตำรับรสชาติระดับโลก เป็นเมนูที่ทำให้คนไทยภาคภูมิใจได้อีกด้วยนะคะ เพราะยูเนสโกรับรองให้ต้มยำกุ้ง ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะและนอกจากเมนูต้มยำกุ้งแล้ว เมนูอร่อยดั้งเดิม สมกับได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ ห้า ปีซ้อน ทางร้านข้าวยังมีสำรับอาหารไทยแนะนำอีกมากมายค่ะ ร้านข้าวตั้งอยู่ที่อาคาร Oriental Residence หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถนนวิทยุ แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครค่ะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ และอย่าลืมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการที่ทำให้เราได้มาพบกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองอาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เราจะกลับมาร่วมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปร่วมกันอีกครั้งในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ